วันที่ 24 ก็สิบวชอีกสาม บวชพระภิกษุสงฆ์ใหม่สามองค์ มื้ออื่นจั่งโกนหัว ยังครบซ้ำบ่บุ <laughs> ครบอยู่บ่ตาจุก ติ หาลางเทื่อมันนั่น เขากำลังสิขึ้นรถไปบวช เห็นแต่หลังไวๆ ก็มีเด้ <laughs> เป็นของที่ทำได้ยากเด้อการบวช <coughs> ตั้งแต่บวชก็ยากคักแล้ว แต่ก็บวชเข้ามาแล้ว เพื่อสิเข้ามาฝึกหัดปฏิบัติตามพระวินัย ตามพระธรรมนี่ก็ยากเข้าไปยิ่งกว่านั้นเข้าไปอีก ยากยิ่งกว่าเข้าไปอีก กว่าสิมาเห็นผู้นำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนและแสดงตามความเป็นจริงได้นี่ นี่ยากอีก เห็นบ่ ยากยิ่งกว่านั้นเข้าไปอีก ก็คือกว่าสิเกิดพระพุทธเจ้าขึ้นแต่ละพระองค์พระองค์ มันบ่แม่นของง่ายเด้ เฮามีโอกาสได้มาพบพ้อแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากสูงสุดนี่ คือพระพุทธเจ้านำเอาธรรมะความจริงออกมาแสดง เพื่อสิเปิดความสว่าง ส่องแสงให้ทั้งมนุษย์และอมนุษย์นะพ้นออกจากทุกข์ไปได้นี่ ยากอันดับหนึ่งคือความเกิดขึ้นของพุทธเจ้า ยากอันดับสองคือผู้ปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าจนถึงการบรรลุแล้ว บรรลุแล้วบางองค์ก็บ่สอนเด้ ยากอันดับสาม บุคคลผู้นำธรรมของพระศาสดานี่มาสั่งสอนแสดงตามความเป็นจริงอีก ยากอันดับสี่อีก บุคคลที่จะประพฤติปฏิบัติตามอีกนี่ นั่นแหละ ยากอันดับห้า บุคคลผู้ที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาเต็มอัตรา เต็มรูปแบบก็คือภิกษุนักบวชนี่ จั่งว่า <coughs> ที่เฮาสร้างสถานที่แห่งนี้มา จุดหมายสูงสุดคือหวังให้ทุกคนมาฝึกหัดปฏิบัติตนเอง มีจุดหมายเดียวคือนิพพาน คือบ่ต้องกลับมาเกิดอีก มีเท่านี้ นั่นแหละจั่งว่ายากนักหนักหนาเด้อ เสื้อสิเกิดขึ้นแบบนี้ได้ มันบ่มีหลายเด้ พวกเจ้าสำรวจเบิ่งจริงๆ เด้อ มันบ่ได้มีหลาย นับองค์ก็ได้เด้ ที่เพิ่นสั่งสอนอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าทางอุบลก็หลวงตาสินทรัพย์แหน่ แต่ว่าทางสกลก็บ่กี่องค์ แต่ว่าอุดรก็หลวงพ่ออินทร์ถวายแน่ จั่งซั้นเด้ แต่ว่าทางเหนือแน่ก็จันตะวัน แต่ภาคทางอันสุรินทร์หลวงพ่อเยื่อน ทางตะวันออกจั่งซี้ก็หลวงพ่อสุชาติไปจั่งซี้ แม่นมันนับได้หนึ่งเด้ มันพอ 10 บ่นับมานี่ บ่ทันพอเด้ นั่นแหละ เป็นของยาก กว่าสิมี หรือไอ้หลวงพ่อโสภาจั่งซี้ พวกไอ้วังน้ำเขียวน้ำเย็นอิหยังเพิ่นนั่นแหละ จั่งซี้ บ่ทันได้พอ 10 อยู่เนี่ย จั่งว่ายาก <coughs> กว่าสิเฮาสิได้ยินได้ฟัง จั่งว่าให้พากันสร้างสิ่งที่เป็นบุญ บุญคือความสงบเย็น กุศลคือความฉลาด ในการใช้ชีวิต รู้ตามความเป็นจริง รู้อันใดเป็นของควรกระทำ ไม่ควรกระทำ อันใดเป็นโทษ อันใดเป็นประโยชน์ ให้มันรู้ สิ่งที่ครอบโลกเอาไว้อยู่เดี๋ยวนี้ที่เฮ็ดให้โลกอยู่ได้ ก็คือเมตตา ก็คือกรุณา มุทิตา และอุเบกขา นี่แหละเรียกว่าธรรมจตุโลกบาล อันเป็นเครื่องรักษาปกป้องตัวของได้แล้ว มันก็คุ้มครองผู้อื่นได้พร้อม เพราะว่าถ้าเฮามีเมตตาในตนเองแล้ว มันก็บ่ไปรังแกเบียดเบียนผู้อื่น เป็นเมตตาผู้อื่นออกไป จากคนหนึ่งก็เป็นสองเป็นสามไปเลย ถ้ามันแผ่กระจายไปได้หลายๆ ยิ่งดี ผู้ใดที่ฝึกหัดภาวนาบ่เป็น บ่ทันรู้จักคำว่าภาวนาคือหยัง เป็นหยัง อานิสงส์เป็นแบบใด ได้หยัง พากันเข้ามาศึกษาตั๊ว บ่ได้มีฮั้ว บ่ได้มีลวดหนาม บ่ได้มีกำแพงกางกั้น เปิดเบิดทุกช่องเลย ส่วนทิศทั้ง 10 เลยเอิ้นว่าบ่มีทิศ บ่ได้ปิดกั้นกับไผจักคนเลย ผู้ใดสิเข้ามาทางใดเข้าได้ทั้งเบิด นั่นแหละ ขอให้เข้ามาแสวงหาความจริงอันประเสริฐของตน แสวงหาใจตัวเอง มาหาหนทางว่าเป็นหยังเฮาคือทุกข์ เป็นหยังเฮาคือบ่ฮู้ทุกข์ ทุกข์อันเราควรกำหนดรู้ เฮาทุกข์เรื่องใด สาเหตุทุกข์อยู่ไส หนทางดับทุกข์เป็นใด ทุกข์ดับไปเป็นแบบใด อันนี้จั่งว่าพากันเข้ามาศึกษาเอา มันบ่มีความได้ความเสียกับเพิ่นผู้บอก ผู้สอน ผู้แสดงเด้ บ่ได้มีความได้ความเสียอิหยังกับเพิ่น เพิ่นบ่มีความหวังหยัง บ่ได้มีชื่อเสียงพร้อม บ่ได้หวังว่าสิได้นั่นเป็นนี่พร้อม มีแต่ให้หนทางอันประเสริฐ คือหนทางพ้นทุกข์นั่นแหละ <coughs> เมื่อผู้ใดได้สดับรับฟังแล้วก็เกิดความเข้าใจ ก็เข้าใจแยกแยะ สุตตมยปัญญา การได้ยินได้ฟังความเป็นจริง เกิดการแยกแยะ เมื่อเกิดการแยกแยะ เมื่อเกิดการเปรียบเทียบ เมื่อเกิดการเปรียบเทียบก็สรุป สรุปลงว่าอันนี้ผิด อันนี้ถูก อันนี้ดี อันนี้เลว อันนี้เป็นโทษ อันนี้เป็นประโยชน์ ก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น นั่นแหละ แล้วเกิดการจิตตมยปัญญา ภาวนามยปัญญา ก็ไปเห็นตามความเป็นจริง วิธี บ่มีผู้ใดนำไผออกให้พ้นทุกข์ได้นอกจากตัวเอง แต่ว่าต้องอาศัย คือเฮาอาศัยพระพุทธเจ้า อาศัยพระธรรมของพระองค์ พระองค์เอาความจริงออกมาแสดง แล้วเฮาก็ปฏิบัติเพื่อพิสูจน์ตามสิ่งที่พระองค์แสดงมา เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงในตนเองแล้ว จริงๆมันบ่ได้อยากสอนไผเด้ แต่ว่ามันเป็นมาแบบนี้แล้ว มันก็เลยเป็นไปเลยซื่อๆเด้ มีแต่อยากหนีเดี๋ยวนี้ เบื่อคน เข้าใจบ่ล่ะ มีแต่อยากหนีเด้ บ่ได้อยากมาว่าจั่งซี้เด้ ถ้าได้ว่าแล้วก็รับเอาให้มันได้เท่านั้นแหละ เป็นจั่งซั้น จั่งว่ามันยาก ผู้ที่นำธรรมะออกมาแสดง แต่สิพูดถึงอันที่เพิ่นปิดบังตนเองอยู่ในป่าในดงมีอยู่บ่ มี ว่าแต่ได้ยินเสียงคนก๊อกแก๊กเข้ามาใกล้เพิ่น เพิ่นย้ายหนีโลดเด้ นั่นแหล้ว ผู้เป็นอริยะอรหันต์แท้ๆ ก็เลย เป็นจั่งซั้น เพิ่นย้ายหนีปั๊บโลด บ่อยากยุ่งกับไผ แค่รอเวลาตาย คล้ายกับลูกจ้างรอเวลาเลิกงานหนึ่งเด้ เขาเจ้าบ่มีหยัง มีอยู่ เฮาก็ฮู้อยู่ ถ้าถือว่าบ่สงเคราะห์คนแหน่เลย โบกมือบายบายอย่างเดียวเลย โน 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 อย่างเดียว <laughs> โบกมือบายบาย มาซอยกันแหน่ ซั่น บ่เอา แต่เพิ่นก็บ่แม่นว่าบ่สงเคราะห์โลก มีอยู่ มีพวกอมนุษย์อีกพวกหนึ่งอยู่ คือเทวดา คือภูมิเทวดา รุกขเทวดา หรือที่ต่ำลงไปกว่านั้นก็มีอยู่ เพิ่นก็เอาพวกนั้น ผู้ที่ทำเรามากที่สุดคือมนุษย์เด้ บ่ ของไผของมันว่าซั่น มีเด้ บ่แม่นว่าบ่มี เฮาพยายามไปอาราธนาเพิ่นให้มาจั่งซั้นจั่งซี้แหน่ โบกมือบายบาย แต่ตัวยังเฮ็ดให้เฮาเห็นอยู่ นั่นแหล้ว ขนาดนั้นเด้อ บ่แม่นของสิมาเว้าเอาง่ายๆ บ่แม่นเว้าเล่นไปเตอะปะตะไปทั่วทีปทั่วแดนเด้ ที่แนะนำทุกคนอยู่นี่ มีแต่อยากให้คนไปนิพพานเท่านั้นเด้ การเกิดมันเป็นทุกข์ เพราะความบ่รู้คืออวิชชา ตัณหาและอุปาทาน แปลว่าความอยากและความยึดของตนเองนี่แหละ จึงเฮ็ดให้คนประหัตประหารทำลายซึ่งกันและกัน เพราะเฮาบ่รู้ความจริง ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งและอำนาจต่างๆ หาความจีรังยั่งยืนก็บ่ได้ เพราะเฮาบ่รู้ความจริงว่าสุดท้ายแล้ว มันก็แค่เกิดมาหากินซามตายนี่แหละ เว้าแบบโลก แต่ที่เว้าแบบธรรมะนี่คือเฮามีโอกาสได้เกิดมาเพื่อสร้างบารมี เพื่อให้เฮ็ดหาหนทางให้ตัวเองพ้นออกไปจากความเวียนว่ายตายเกิด พระสัทธรรมเกิดขึ้นแล้ว ผู้แสดงธรรมก็มีอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าตัวเองน่ะสิทุ่มเทบ่ ตัวเองสิเอาใจใส่บ่ หรือว่าถ้าคำว่าหากินซามตาย ถ้าเฮาใช้ชีวิตเป็น โดยบ่เบียดเบียนให้ผู้อื่นเสียชีวิตทรัพย์สิน มันก็อยู่เป็นสบายแน่ นั่นแหละ บ่แม่นแต่เว้าว่าหากินซามตายอย่างเดียวดอก มันก็มีระหว่างก่อนสิตายน่ะ เฮาสร้างอิหยังไว้ ระหว่างดีกับเลว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันฝังไว้อยู่ในใจของเฮาเบิด ในความรู้สึกของเฮาเบิด อยู่ในสัญญา อยู่ในอารมณ์ มันบ่สูญหายไปไหน ถ้าเฮาบ่ละได้ นอกจากเฮาละอารมณ์ได้เบิดทุกอย่างน่ะ ก็คือจั่งสิเป็นการว่าจบละ อาสวักขยญาณตัวเดียวนะ สิ่งที่ยังตกค้างในใจ อารมณ์ที่ยังข้องอยู่ คนมันข้องอยู่ในความพอใจตัวเดียวนะ เพราะความพอใจในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง รูปก็คือลักษณะท่าทางของบุคคล ของสัตว์ ของสิ่งของ นั่น ก็เลยมีการแสวงหา เมื่อมีการแสวงหาก็มีการแย่งชิงนั่นแหละ อารมณ์ต่างๆย่อมปะปน เดี๋ยวก็ดีใจมั่ง เสียใจมั่ง ปฏิฆะอาฆาตโกรธแค้นกัน อิจฉาริษยากันมั่ง อยู่ในนี่แหละ มันบ่สูญหายไปไหนดอก นี่คือความบ่รู้แหละ <coughs> แต่ว่าธรรมของฆราวาสในการครองเรือนมันก็มีอยู่ แต่ผู้ใดฝึกหัด มาฝึกหัด มาฮู้จักวิธีการทรงฌาน มาฮู้จักวิธีการภาวนา มาฮู้จักวิธีการวางจิต มันเป็นประโยชน์กับเจ้าของนั่นแหละ บ่เป็นประโยชน์แต่เพิ่นดอก นั่นแหละ ถ้าผู้ใดรู้จักวิธีวางจิต มีวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของตนแล้ว ก็ใช้ชีวิตสบายขึ้น บ่ไปยุ่งยากกับไผ อันใดควรถิ่ม อันใดควรกระทำต่อไป มันก็มีในหั้นแหละ นั่นแหละ เอา พอ